เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เขามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป ลงไป ในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มา ตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆทุกคนสวัสดีครับนี่เป็นยังไงกันบ้างครับสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เป็นยังไงกันบ้าง นี่คิดถึงโรงเรียนกันหรือเปล่า โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะโอ้โหคิดถึงโรงเรียนคุณครูก้องคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยอยากให้เด็กๆทุกคนมาโรงเรียนได้แล้วว้าวเด็กๆคนไหนตื่นเช้ามาดื่มนมทานข้าวบ้างแล้วยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเลยว้าวเก่งมากเลยนี่ทานข้าวดื่มนมกันแล้วใครยังไม่อาบน้ำบ้างเอ่ยไหนคุณก้องแอบดูหน่อยดิใครยังไม่อาบน้ำบ้าง ใครยังไม่อาบน้ำบ้างติ๊กตอกติ๊กตอกดูดิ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 โอ้ <laughs> ยังไม่อาบน้ำไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครยังไม่อาบน้ำแต่ล้างหน้าแปรงฟันแล้วยกมือขึ้น นี่เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย นี่เห็นไหมสัปดาห์ที่ผ่านมาครูก้องสอนเทคนิคสอนวิธีการป้องกันโควิดแล้วว่าเราจะต้องสวมอะไรเอ่ย สวมอะไรแล้วนะ สวมแมสหน้ากากอนามัยใช่ไหมเอ่ยนี่วันนี้ครูก้องจะชวนเด็กๆมาออกกำลังกายพร้อมๆกันอ้าวมาเรามากางแขนกางแขนกางแขนเลย กางแขนกางแขน กางแขนนะครับกางแขนทั้งสองข้างเลยบิดซ้ายขวานะบิดซ้ายขวาเอาไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอ้โหเก่งมากเลยต่อไปยืดแขนขึ้นข้างบนนะยืดแขนขึ้นข้างบนสลับทีละข้างนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอ้โหเก่งมากเลยต่อไปสะบัดนะสะบัดนะเราไม่ชกแล้วนะสะบัดขึ้นลงขึ้นทั้งสองข้างเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10นี่ต่อไปเอามือจับเอวดูดิใครไม่มีเอวบ้างใครไม่มีเอวแปลว่าคนนั้นเป็นยังไงเอ่ย ตัวใหญ่หรืออ้วนนี่เอง <laughs> ดูดิใครไม่มีเอวบ้างเอามือจับเอวมือจับเอวไปบิดซ้ายขวาเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10นี่ต่อไปต่อไปนะยกขา ยกขาข้างหนึ่งยกขาข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหดูดิดูดิใครล้มบ้างดูดิดูดิใครล้มบ้างไม่มีเลยนะต่อไปข้างซ้ายบ้างข้างซ้ายหนึ่งสองสามฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าโอ้โห ดูดิดูดิดูดิใครล้มบ้างใครล้มบ้างโอ้ไม่มีล้มเลยเก่งมากเอาต่อไปเอามือทั้งสองข้าง มือทั้งสองข้างจับหัวเข่าจับหัวเข่าจับหัวเข่ายืดงอสลับกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอ้เก่งต่อไปเตะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เร็วเร็วทำนอกลูก
เจ็ด
เรียนอยู่
แปด เก้า 10นี่เอา ต่อไปเดี๋ยวเราไปกระโดดนะไปกระโดดโอเคไหมครับกระโดดอยู่กับที่นะกระโดดอยู่กับที่นะกระโดดสองขากระโดดสองขา กระโดดสองขายังไงดูดิ ดูดิเดี๋ยวเราไปกระโดดสองขาพร้อมกัน โอเคไหมครับ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเอาตัวลอยนะหนึ่งสองสามฮึบ หนึ่ง สองเอ้ย
ครูนะคุณครูพาทำอะไร
สาม
เกลเกตเกต่
สี
เกตครับ
ห้า หก
ลูกชายครับ ทำตามคุณเล่นก่อน
เจ็ด แปด
มาเดี๋ยวค่อย
เก้า 10ดูดิดูดิ อุ้ยใครล้มบ้างดูที่ใครล้มบ้างใครล้มบ้างมีหรือเปล่าไม่มี ไม่มีใครล้มเอาทีนี้เอามือแตะไหล่เอามือแตะไหล่มือแตะไหล่ มือแตะไหล่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10นี่เอาต่อไปต่อไปต่อไปกระโดดไปข้างหน้านะกระโดดไปข้างหน้า พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง กระโดดไปข้างหน้านะ อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10นี่ดูที่ดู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 ใครล้มบ้างหรือเปล่าใครล้มบ้างใครล้มบ้าง โอ้ไม่มีใครล้มเลยเอาต่อไปกระโดดไปทางขวาทางขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10อุ้ยครูก้องหายไปไหนนะเอากระโดดกลับไปทางซ้ายเหมือนเดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอ้มาแล้วนี่ปรบมือให้กับตัวเองหน่อย
กระโดดมาลองกระโดดมา
เก่งมากเลยโอ้ย มาเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันอีกดีกว่า นี่ดึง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  ดูที่ครูก้องจะมีเพลงอะไรมานะวันนี้ จะเป็นเพลงอะไรนะ ไป
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไป ลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำ
ไปเต้นแล้ว
ที่ลอยขึ้นบนนภา
ไปเต้นนี่แล้วเต้นปากให้หน่อยโอเค
แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา
มา นะคะ ลูก ยืนตรง
รวมตัวกัน
โน้นไป โอเค
มาผูกสัมพันธ์เป็น
เต้นเลยค่ะ
เม ฆ
เต้นเลยค่ะลูก
ฉันคือเมฆ ฉันคือเม
ไปใกล้กัน
ฆ
ยืน
ลอยไปลอยมา
ลอยไปลอยมา
อยู่บนฟากฟ้า
ทำไมคะ แล้วมาเต้นเลยค่ะที่หอชอบ
ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เอาใส่เอว
แม่ใส่เอว แล้วยืนสิคะลูกเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ป๊าดู
ฉันคือเม ฆ ฉันคือเมฆ
อุ้ย
ลอยไปลอยมา
มาไปเต้นดีๆลูกไปเต้นดีๆค่ะไป
อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา
เห็นไหมไอริสเก่งมากเลยอ่ะ
ลอยมาลอยไป
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา รวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เย้ปรบมือกับตัวเองหน่อย ว้าวปรบมือกับตัวเองหน่อยครับโอ้เก่งมากเลยวันนี้เราออกกำลังกายนี่สนุกไหมครับสนุกไหมเอ่ยถ้าสนุกก็สองมือ เอา เด็กๆไม่สนุกแน่ๆเลยถ้าสนุกขอสองมือหน่อยโอ้ นี่ <laughs> เก่งมากเก่งมากอ้าวเราออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวเรามีเดี๋ยวก็มี อีกหนึ่งเพลงโอ้โหวันนี้สนุกสนุกเลย วันนี้เราไปเต้นพร้อมๆกันสนุกสนุกเลยออกกำลังกายกันนี่หลังจากที่เรารู้วิธีป้องกันเชื้อโรคโควิด -19 แล้ว วันนี้เรามาเต้นออกกำลังกายพร้อมๆกัน พร้อมไหมครับ พร้อมไหมเอ่ยพร้อมไหมเอ่ยจุกรูนี่ตะแกะ อ้าวเดี๋ยวครูก้องให้เด็กๆเต้นออกกำลังกายโดยเลียนแบบท่าสัตว์โอเคไหมครับ โอเคไหมเอ่ยเลียนแบบท่าสัตว์นะถ้าครูก้องบอกว่าเด็กๆเป็นเป็ดเป็ดทำยังไงเอ่ยเป็ดทำยังไงเป็ดทำยังไง เอามือทั้งสองข้างจับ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  จับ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 ถ้าเป็นเป็ดนะจับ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  ถ้าเป็นช้างล่ะเป็นช้างทำยังไงเอามือทั้งสองมือออกมาข้างหน้าเลยแอน แอน แอน แอนนี่เป็นช้างนะเป็นช้างนะอย่าลืมนะแล้วถ้าเป็นลิงล่ะเป็นลิงทำยังไงลิงลิงลิง โอเคไหมเอ่ยโอเคนะโอเคไหม วันนี้เราเอาแค่3สัตว์พอมีอะไรบ้างเอ่ยเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะมีอะไร อะไรเอ่ยกับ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 มีเป็ดนะมีเป็ดกับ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  แล้วก็มีอะไรเอ่ย นี่มีช้างแล้วก็มี โอเค พร้อมนะ พร้อมนะ เดี๋ยวก็หาเพลงงอนเพลงอยู่ไหนนะ เอามา ย่ำเท้ากันก่อนเร็ว นี่วันนี้ครูก้องจะชวนเด็กๆมาออกกำลังกาย ท่าสัตว์กันนี่ สำหรับวันนี้ ท่าสัตว์นั้นจะช่วยให้ร่างกายของเด็ก ปราศจากเชื้อโรคโควิด -19 กัน พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เอาท่าที่หนึ่งเอามือทั้งสองข้างไว้ที่เอวของตัวเองแล้วก็กลายเป็นเป็ดเอากาบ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 ลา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  เอาต่อไป ท่าที่สองเรากลายเป็นอะไรเอ่ยเป็นช้าง เป็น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  ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  นี่เอามาใส่เอว ต่อไปท่าที่สามเรากลายเป็นลิงลิงเป็นยังไงเอ่ย เตรียมตัวเอ้าเกียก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 เอ้าเกียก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  เกียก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  เอ้าเกียกเกียกเกียก เอ้าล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 าเอ้า ลาลาเอ้า ใส่เอว เก่งมากเลย นี่วันนี้เรามาออกกำลังกาย ให้เชื้อโรคโควิด -19 หายไปจากร่างกายของเรา นี่เอาใส่เอวเร็ว ยกขาด้วย เก่งมาก เอาท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่ง กราบกราบเอากราบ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  กราบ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  ลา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 ดึนดึน เอาท่าที่สอง เป็นเป็นเป็นเอ้าเป็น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  เอาใส่เอว เป็นนั่นเอาท่าที่สาม เกียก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 อ้าวเกียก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  เกียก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 อ้าว ใส่เอว เอาปรบมือโอ้โหเก่งมากเลย เย้ โอ้ย สุดยอดเลยเด็กๆทุกคนสุดยอดเลยเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยหรือเปล่า ไม่เหนื่อยนี่ไม่เหนื่อยแต่หายใจ ยาดมอยู่ไหนเอ่ยเอามาให้กูกล้องหน่อย นี่นะ เราออกกำลังกายวันละนิด ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงนี่เชื้อโรคโควิด -19 ก็จะไม่มาทำลาย ร่างกายของเรา นี่ เอาวันนี้ก่อนเราจะจากกันไปเดี๋ยวเรามาเต้นเพลงล้างมือบ่อยๆกันอีกหนึ่งครั้งโอเคไหมจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ นี่ล้างมือบ่อยๆนะลืมกันหรือยังล้างมือบ่อยๆมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนเอ่ย กี่ขั้นตอนครับ7ขั้นตอนอย่าลืมนะล้างมือบ่อยๆมีทั้งหมด7ขั้นตอนเดี๋ยวเราไปล้างมือพร้อมๆกัน นี่ ฮึบ ชึบ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เอา
ล้างมือบ่อยๆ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 
เอา เก่งมากเล
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อย
ย เอาถูมือแล้ว
ๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมืออยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือจะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูก วิธี ไม่ยากเลยจริงๆแต่ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เอาข้อที่หนึ่ง
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ
อ้าวหายไปไหน
ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
มาแล้ว
ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ
อ้าวข้อที่ห้า
ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูกวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ
อ้าว
ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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  ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมาล้างมือเข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมาเริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถู
มาถูก
กวิธี ไม่ยากเลยจริงๆแต่ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูกวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคได้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด
นี่เห็นไหมเขาบอกว่าถ้าเด็กๆล้างมือบ่อยๆแล้วก็สวมอะไรเอ่ยสวมหน้ากากอะไรครับ จุ๊บถือ หน้ากากอนามัยนี่ป้องกันเชื้อโรคโควิดอะไรเอ่ยโควิด -19 นี่ไม่ว่าเราจะออกไปไหนออกนอกบ้านเด็กๆจะต้องใส่อะไรครับ ใส่อะไรเอ่ย หน้ากากนะอย่าลืมใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆดื่มน้ำเยอะๆโอเคไหมครับแล้วช่วงนี้เมื่อวานบ้านใครฝนตกบ้างยกมือขึ้นที่บ้านใครฝนตกบ้างเอ่ย โอ้โห ไม่ตกกันทุกคนเลยที่บ้านตกช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับมีมรสุมมีฝนตกเด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพไม่ออกไปเล่นน้ำอะไรเอ่ย ไม่ออกไปเล่นน้ำฝนนะนี่ถ้าเด็กๆออกไปเล่นน้ำฝนเด็กๆก็จะฮัดเชย ฮัดเชยนี่ เด็กๆก็จะไม่สบายนี่เองและเด็กๆก็จะต้องไปหาคุณหมอ โดนอะไรเอ่ยโดนฉีดยา บางคนอาจจะต้องแอดมิดนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนี่โอ้ไม่ดีเลยไม่ดีเลยตอนนี้อย่าไปนอนโรงพยาบาลเลยไม่ดีเลยไม่ดีเลยนอนอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่สบายกว่าเยอะเลยนะนี่โอเคไหมครับนี่สำหรับวันนี้เราออกกำลังกายกันสนุกสนานแล้วเรามาเจอกันอีกครั้งหน้านี่กับคุณครูอะไรเอ่ย คุณครูอะไรครับ ครูก้องนี่ครูก้องรูปหล่อจมูกโด่งขาวจั๊วะนี่เองนี่ <laughs> มาเจอกับคุณครูก้องรูปหล่อจมูกโด่งขาวจั๊วะ กันทุกวันพุธนี่เวลา 9:40 เป็นต้นไปนะครับเราจะมาเจอกันทุกครั้งแล้วเราจะมาออกกำลังกายกันทุกครั้งเลยเดี๋ยวครั้งหน้าครูก้องจะพาเด็กๆไปออกกำลังกายกันที่สนามบ้าง วันนี้ครูก้องอยู่ที่ในห้องเพราะว่าพี่ก่อสร้างเขา ใกล้จะเสร็จแล้วนะตึกของเราใกล้จะเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเด็กๆเปิดเทอมมาจะได้เห็นตึกใหญ่ๆสวยๆห้องเรียนสวยๆเลยดีไหมเอ่ย นี่สำหรับวันนี้เด็กๆพนมมือพร้อมๆกันสำหรับวันนี้นี่ เอาดูเดี๋ยวก่อนเราพนมมือเดี๋ยวกูกล้องดูเล็บดิเล็บใครยาวบ้างเอ่ยเอามือมาใกล้ๆดิ ดูดิเล็บใครยาวบ้างอุ้ย โอ้เก่งมากเลยไม่มีใครเล็บยาวเลยปรบมือกับตัวเองหน่อย โอ้ เก่งมากเลยเด็กๆไม่เล็บยาวเล็บก็ไม่ยาวแล้วเด็กๆจะไม่กัดอะไรเอ่ย กัดแบบนี้อะไรหรือเปล่า ไม่กัดเล็บนะเพราะเชื้อโรคจะเข้าไปในร่างกายของเด็กๆนะครับอ้าวมาสำหรับวันนี้เรามาท้ายชั่วโมงกันแล้วแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพุธหน้าโอเคไหมครับกับคุณครูอะไรเอ่ย คุณครูก้องนี่รูปหล่อจมูกโด่งขาวจั๊วะนี่เอาวันนี้สวัสดีเอาพนมมือสวัสดีพนมมือกันหน่อย พนมมือหล่อๆสวยๆกันหน่อยครับเร็วพนมมือสำหรับวันนี้ ขอบคุณ ครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับเด็กๆทุกคนนี่อย่าลืมล้างมือบ่อยๆดื่มน้ำเยอะๆสวมแมสสวมหน้ากากก่อนออกจากบ้านนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บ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  นี่ นี่ นี่บ๊ายบายนี่เก่งมากเลย
บ๊ายบายครู